พระธาตุโพนทอง อีกหนึ่งพระธาตุโบราณที่ประดิษฐานอยู่ริมถนนหมายเลข ยี่สิบสอง อุดรธานีสกลนคร ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ไม่ปรากฏหลักฐานการสร้างที่แน่ชัด แต่มีเรื่องเล่าต่อกันมาว่า หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว มีพระอรหันต์แปดองค์ เดินทางมุ่งหน้าไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่ภูกำพร้า หรือพระธาตุพนม ขณะเดินทางกลับเกิดอาพาธหนักและมรณภาพณบริเวณที่ตั้งพระธาตุโพนทองในปัจจุบัน หลังจากที่พระอรหันต์มรณภาพได้จัดพิธีฌาปนกิจพร้อมนำอัฐิธาตุบรรจุไว้ในพระธาตุ เจ้าเมืองแต่ละแห่งที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงได้เดินทางมาร่วมทำบุญและก่อสร้างองค์พระธาตุจำนวนมาก มีการนำพระพุทธรูปทองคำ เครื่องทองสำริดและของมีค่าต่างๆ มาบรรจุไว้ในพระธาตุ โดยใช้เวลาในการก่อสร้างเพียงเจ็ดวัน และในบริเวณใกล้เคียงยังได้ก่อพระธาตุขนาดเล็กไว้อีกสององค์ ชาวบ้านพากันตั้งชื่อว่าพระธาตุโพนทอง มีความหมายว่าพระธาตุที่ตั้งอยู่บนเนินทองคำ เรื่องเล่ามุขปาฐะกล่าวว่าพระธาตุโพนทองถูกสร้างขึ้นในสมัยที่ขอมเรืองอำนาจ เพราะใช้หินศิลาแลงมาเป็นวัสดุหลักในการก่อสร้าง แต่ในบทความของท่านธีรวัฒน์แสนคำ นักวิชาการอิสระกล่าวว่ารูปแบบลักษณะของก้อนหินศิลาแลงที่ใช้สร้างพระธาตุโพนทองมีลักษณะที่แตกต่างจากศิลาแลงที่ใช้สร้างปราสาทหิน คือมีขนาดเล็กกว่า และที่สำคัญคือพระธาตุโพนทองเป็นสิ่งปลูกสร้างในลักษณะกลุ่มเจดีย์แปดเหลี่ยมในศิลปะล้านช้าง ดังนั้นพระธาตุโพนทองจึงน่าจะสร้างขึ้นหลังจากที่วัฒนธรรมขอมมีอิทธิพลอยู่ ท่านอาจารย์ศักดิ์ชัย สายสิงห์กล่าวถึงสันฐานของพระธาตุโพนทองที่เป็นเจดีย์ทรงระฆังแปดเหลี่ยม แม้จะมีความคล้ายคลึงกับเจดีย์ทรงระฆังแปดเหลี่ยมองค์อื่นๆในศิลปะล้านช้าง เช่นพระธาตุดำกลางเมืองเวียงจันทร์ ซึ่งกำหนดอายุการสร้างราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม หากแต่การก่อชุดรองรับองค์ระฆังที่มีความซับซ้อนน้อยกว่า ดังการก่อเป็นชุดบัวคว่ำแบบง่ายๆซ้อนกัน จึงทำให้สันนิษฐานได้ว่าพระธาตุโพนทองน่าจะมีอายุที่ใหม่กว่าพระธาตุดำ จึงน่าจะสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อย่างไรก็ตาม พระธาตุโพนทองก็ถือเป็นโบราณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนชาวอุดรให้การเคารพกราบไหว้บูชาเพื่อระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากอดีตจนถึงปัจจุบัน